สองจุดเนี่ยจะไม่พอเสียแล้วนะครับอ่ะทีนี้โรงเรียนโอ๊ะ งอตอนนี้นะครับโรงเรียนก็มีการใช้งานเอ๊ะ แล้วทำไมแผ่นผ้ามันขยับเรื่องเกี่ยวกับการเก็บเห็ดเนี่ยต้องใช้เครื่องมือในการเก็บกันด้วยนะครับอ่ะก็ถือโอกาสไปเก็บมาทั้งไม้แล้วก็ตัวเห็ดกันเลยกันละกันนะครับโอ้โหแล้วดูสิ เอ่ออันเนี้ยไม่ใช่เห็ดโลกจริงละเห็ดอะไรเนี่ย <laughs> เห็ดยักษ์กันเลยทีเดียวนะครับ Architect Station ก็คือสามารถเปิดโหมดนี้ได้แล้วนะครับมันคืออะไรอ่ะโอ้อะไรอ่ะ Hold left shift to store construction ฮะ เอ๊ะเดี๋ยวนะอย่าบอกนะว่า はい皆さんこんにちは私はซันเดย์สวัสดีซันครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม Flotsam เรืออับปางลอยน้ำใน part ที่ เจ็ด กันแล้วนะครับมาต่อกันเลยนะครับก็จากครั้งที่แล้วเนี่ยเราก็ได้ออกไปตามหาหมอกันมานะครับก็คือจากนี้ไปเวลาที่มีใครแบบมีการอ่าอะไรนะเกิดอาการเป็นพิษขึ้นมาเนี่ยเราก็สามารถทำการรักษาได้โดยการใช้เจ้าสิ่งนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นเม็ดพอร์ตที่เล็กๆกระทัดรัดแล้วการรักษาที่โคตรจะแปลกประหลาด <laughs> อ่านี่ก็ปล่อยมันไปกันละกันนะครับอ่าแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Bird House บ้านของเจ้าหนูน้อยนกแสนฉลาดนั่นเองนะครับก็คือจะเป็นบ้านที่อ่าเราสามารถทำการเลี้ยงนกกันได้แล้วก็เจ้าตัวนกพวกนี้เนี่ยมันก็จะแบบคอยไปหยิบเรื่องเกี่ยวกับพวกเอ่อเศษพลาสติกเรื่องเกี่ยวกับไม้เนี่ยมาให้กับเราแบบนี้นะครับดูสิโอ้ยบินไปไกลเหมือนกันนะเนี่ยนี่ครับคือมันจะมีแบบว่าเป็นพวกไม้กับพลาสติกลอยตามน้ำใช่ไหมซึ่งตัวนกเนี่ยก็คือสามารถบินไปเก็บที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยมาให้กับเรากันได้อยู่เรื่อยๆกันด้วยนะครับเรียกได้ว่าเป็นหนูน้อยแสนฉลาดมากต้องหามาเพิ่มอีกเยอะๆ <laughs> อ่ะแล้วก็ทำการเปิดแผนที่ขึ้นมานะครับอยากจะไปตามหานกเพิ่มใช่ไหมก็ต้องคือเดินตรงมาตรงนี้เอ๊ะ เอ๊ะเดี๋ยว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  สัญลักษณ์อะไรนะสัญลักษณ์ที่เป็น specialist มันหายไปไหนอ่ะเออมาดูที่ตัวหอ โอ้ อ่ะอันนี้บอกก่อนนะครับว่าผมมีการอ่า save เกมออกเกมแล้วก็เข้ามาใหม่ใช่ไหมซึ่งเรื่องเกี่ยวกับพวกอาอาชีพต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งนักพฤกษศาสตร์ engineer หรือว่าจะเป็นสายสถาปนิกเนี่ยที่เราเคย locate กันครั้งที่แล้วมันหายไปเฉยเลยครับเนี่ยเปิดแผนที่ขึ้นมาปุ๊บมันไม่อยู่กันแล้วนะครับอ๋อนี่คือแบบว่าถ้าจะเล่นคือแบบต้องเล่นแบบหารุ่นเดียวเลยอย่างนั้นเหรออ๋อโอเคโอเคอ่ะก็สำหรับในครั้งนี้นะครับผมมีเป้าหมายที่จะต้องไปหานกเพิ่มอย่างหนึ่งแล้วก็อีกอย่างก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับโรงเรียนอ่ะซึ่งตอนนี้ก็มีการ research school เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็คือสามารถสร้างโรงเรียนกันได้แล้วแล้วก็ขั้นต่อไปที่แบบเป็นทางผ่านที่ต้องมาตรงนี้เนี่ยนั่นก็คือ Big House หรือก็คือบ้านขนาดใหญ่นั่นเองนะครับเป็นบ้านที่มีการบวกค่าตกแต่งเนี่ยสูงที่สุดกันเลยนะซึ่งมันต้องใช้คนงานที่เป็นสาย Architecture ด้วยก็คือเป็นสายสถาปนิกนะครับหมายความว่าเราต้องมีการ research เขาขึ้นมาก่อนนะครับเพื่อเป็น Architect แล้วก็ทำการ locate แล้วก็ดูแผนที่ ไหนดูซิยังอยู่ที่เดิมไหม เอออ้าว อยู่ไหนอะ เอออยู่ไหนวะเดี๋ยวก่อนนะ อยู่ไหนเอ่ย architect เออเอ๊ะ อ๋ออยู่นี่อยู่นี่ <laughs> ผมหาตั้งนานเอ๊ะตำแหน่งเปลี่ยนเปล่าอ่ะ เออเป็นไปได้ว่าตำแหน่งอาจจะเปลี่ยนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมจะได้ว่า architect เนี่ยไม่ได้อยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ เอออ่ะโอเคก็คือหมายความว่าเราต้องมีการเดินทางไปหา architect กันด้วยนะครับเออแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือตอนนี้เรื่องเกี่ยวกับอาหารก็ขาดแคลนเต็มที่ขอบคุณมาก <laughs> คือปลาที่ตากเนี่ยมันตากไม่ทันกันเลยทีเดียวนะครับงั้นหมายความว่าผมต้องมีการสร้างที่ทำอาหารเนี่ยเพิ่มเติมแล้วก็ต้องตกปลาให้หนักขึ้นยิ่งกว่านี้กันด้วยนะครับแต่ตอนนี้เดี๋ยวทำการสร้างจุดอาตากปลาเนี่ยเพิ่มมาอีกสองกันเลยก็แล้วกันนะครับผมเชื่อว่าเดี๋ยวต้องมีคนงานเนี่ยมาเพิ่มอีกแน่นอนอ่ะมีคน level up นะครับอ่ะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสายการค้าไปก็แล้วกันโอเคแล้วก็ทีนี้ทำการออกเดินทางกันเลยนะครับเดี๋ยวขอแวะเก็บของก่อน แวะแวะเก็บของตรงนี้กันหน่อยนะครับเออเนี่ยมันจะเป็นเอ่อ sunlit เหรอ sunlit apartment นะครับเป็นอพาร์ตที่แบบเป็นพระอาทิตย์อย่างนั้นเหรอเออเออเนี่ยครับเห็นไหมครับว่ามันจะมีของอันใหม่อยู่ด้วยอุ้ยน่าเก็บมาก่อนแล้วเนี่ยอ่ะเดี๋ยวขอทำการเก็บมาก่อนเลยก็แล้วกันนะครับมันน่าจะเป็น solar panel อ๋อมันจะเป็นพลังงานไฟฟ้าแบบโซล่าได้เอ้ยเจ๋งแฮะอ่ะงั้นก็ส่งเรือไป salvage กันก่อนเลยก็แล้วกันนะครับข้างบนมีเป็นอ่าเฟอร์นิเจอร์แล้วก็มีผู้รอดชีวิต เอ๊ะเดี๋ยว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 ไปเลยนะครับ ผู้รอดชีวิตคนนี้คือ engineer แต่ว่าในสัญลักษณ์ตรงนี้ไม่บอกว่านางเป็น engineer เอ้า <laughs> งงเลยสิครับผมอ่ะเดี๋ยว engineer เดี๋ยวเดี๋ยวผมค่อยกลับมารับกันละกันนะครับแต่มาไว้ก่อนว่าคนเนี่ยจะมีเรื่องเกี่ยวกับความสามารถเป็น engineer นะแล้วก็ตรงนี้ก็ถือโอกาสเก็บตัวกู๊ดมากันด้วยเลยกันละกันนะครับคือตอนเนี้ยเฟอร์นิเจอร์นะครับเราสามารถทำการรีไซเคิลได้โดยการใช้เจ้าตัวเครื่องนี้นะก็คือตัวเครื่อง recycler recycler นะครับมันจะเป็นการเปลี่ยนเรื่องเกี่ยวกับตัวอ่าเฟอร์นิเจอร์ต่างๆเนี่ยให้กลายเป็นเศษพลาสติกขยะได้หนึ่งกับตัว dry wood ได้หนึ่งด้วยนะครับคือข้อดีเนี่ยมันได้ dry wood ด้วยนะคือไม่จำเป็นต้องไปตากไม้ก็ได้ก็คือเก็บเฟอร์นิเจอร์มาแล้วก็ทำการรีไซเคิลเอาแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ โอเคมีการแจ้งเตือนว่าทำการเก็บของเสร็จเรียบร้อยทั้งสองเกาะกันเลยนะครับตอนนี้ก็เก็บทั้งตัวโซล่าสายไฟแล้วก็เฟอร์นิเจอร์เนี่ยมาครบเรียบร้อยกันแล้วนะครับอยากเห็นหน้าตาโซล่าอยู่ไหนวะอ๋อเนี่ยเหรอ งอเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมๆเหมือนกระเบื้องเอ๊ะสรุปโซล่าหรือกระเบื้อง <laughs> อ่านี่ครับมันจะเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมอันนี้นะครับที่จะเป็นโซล่าซึ่งเราก็สามารถทำการสร้าง solar panel เนี่ยได้เหมือนกันแต่ว่าต้องมีการ research มาก่อนนะครับมันจะเป็นสายอะไรวะไฟฟ้าอ่านี่ครับมันจะเป็นสายที่ไม่จำเป็นต้องใช้คนงานสายพิเศษก็สามารถผลิตพลังงานไฟฟ้าได้แบบฟรีๆด้วยเหมือนกันนะเนี่ยเออน่าสนใจเหมือนกันนะครับแต่เราไว้ก่อนกันละกันเนอะเดี๋ยวขอทำการวิจัย Big House เอ้าวิจัยไม่ได้เพราะว่ายังไม่มี Architecture <laughs> แต่เราก็สามารถออกเดินทางกันได้แล้วนะครับคนคนละใช่ไหมอ่ะทำการออกเดินทาง ออกเดินทางไปแล้วก็ข้างหน้านู้นก็จะเป็นคนงานที่เราต้องการนะครับโอ้แต่ว่าก่อนอื่น สาหร่ายเก็บก่อน <laughs> ถ้าเป็นสาหร่ายแล้วก็ขอแวะเก็บกันก่อนหน่อยกันละกันนะครับเพราะว่าสาหร่ายมันใช้ในการทำเชือกแล้วตอนเนี้ยผมยังผลิตสาหร่ายเองไม่ได้นะแล้วก็ในระหว่างนี้เรามาสร้างเรื่องเกี่ยวกับโรงเรียนรอไว้ก่อนเลยนะครับเราก็มีการวิจัยได้แล้วอยู่ไหนวะ โรงเรียนเอ๊ะหน้าตาโรงเรียนเป็นไงเนี่ย <laughs> เดี๋ยวกันนะอ่านี่อ่านี่ครับมันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวหนังสือนะครับขออภัยมองไม่เห็นโอ้ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยสครูเป็นขนาดแบบสี่คูณสี่กันเลยนะครับโอ้โห ใหญ่จังอะพี่ อ่ะงั้นก็วางไว้ที่ตรงนี้กันแล้วกันนะครับใหญ่ไปเริ่มเทิมมากเลยนะเนี่ยอ่ะทำการเก็บสาหร่ายเสร็จกันอย่างรวดเร็วกันเลยทีเดียวนะครับอ่ะนกของเราก็มีการส่งไม้มาด้วยอ่ะเราก็ทำการเดินทางต่อครับตอนนี้พลังงานเรามีประมาณ สี่พัน ใช่ไหมแล้วก็มีการปั่นไฟฟ้าได้ส่วนหนึ่งด้วยก็ถือว่าโอเคขึ้นเยอะกันเลยนะครับอ่ะตอนนี้ก็เดินทางมาถึงจุดที่มีสถาปนิกอยู่กันแล้วอ่ะจอดตรงกลางหน่อยก็แล้วกันนะครับเพราะว่าอยากจะเก็บศาลาอีกกองหนึ่งไว้ด้วยอ่ะโอเคแล้วก็ทีนี้มาดูหน่อยสิว่า architecture นั้นเป็นยังไงโอ้โห สมก็เป็นสถาปนิกนะครับสร้างบ้านบนต้นไม้ได้ด้วยอ๋อนี่สิแล้วก็ความชอบเป็นสาย research กับ fishing นะครับ อืม โอเคเดี๋ยวให้มาเป็นคนตกปลา <laughs> เจ้าจะเป็นสถาปนิกที่ตกปลาเก่งนะครับแต่แน่นอนครับว่าเดี๋ยวรอเช้าก่อนก็ค่อยไปรับเขากันละกันนะครับระหว่างนี้ก็ทำการอ่าอะไรนะทำการไปปล้นสะดมก่อน <laughs> ไม่ช่วยคนนะไปปล้นสะดมเขาก่อนกันเลยทีเดียวนะครับอ่ะแล้วก็ทีนี้กลับมาดูที่โรงเรียนของเราโอ้โหถ้าเราจะสร้างอีกนานนะครับ โอ้เช้าวันใหม่ด้วยการท้องร้องนะครับน่าเศร้ามาก <laughs> คนงานสิบคนนี่เรียกได้ว่ากินข้าวกันเก่งเก่งเหลือเกินนะครับแล้วก็รู้สึกว่าอ่าตอนเนี้ยที่ตากปลาเรามีพอแล้วแต่ว่าปลาเนี่ยดันตกไม่ทันซะงั้นนะครับงั้นก็ต้องทำเรื่องเกี่ยวกับจุดผลิตอาหารเพิ่มเติมแต่ว่าแผ่นไม้ไม่มีเอ้าแผ่นไม้หมด <laughs> แผ่นไม้ดันหมดซะงั้นนะครับแล้วก็นี่มีคนติดพิษถึงสี่คนกันเลยนะครับโอ้ยน่าเศร้าจังเลยอ่ะบางคนก็แบบว่ามีการดื่มน้ำเยอะขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าเรามียาเหลือไหม ยังพอมียาเหลืออยู่นะครับอ่ะเราก็ระหว่างคุยนี้ก็ได้ไปพามาแล้วนะครับสำหรับฟอมเบรอยู่ไหนวะ From Bray อ่ะตอนนี้ก็กำลังถูกช่วยเหลือมากันแล้วนะครับ สายสถาปนิกของเราต้อนรับคนที่ สิบเอ็ด เข้ามากันแล้วนะครับ โอเค อันนี้มีการ up level skill อ่ะเป็นสายตกปลาเพิ่มเติมนะครับ ดีมาก แต่ตอนนี้ต้องการแผ่นไม้โดยด่วนเลยนะครับ เพื่อที่จะมาสร้างที่ตกปลาเพิ่มเติม แล้วก็ตอนนี้ นี่ครับผม โรงเรียนก็สร้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับ ซึ่งโรงเรียนมันใช้งานยังไงกันวะคือโรงเรียนเนี่ยรู้สึกว่ามันจะเป็นการที่เปลี่ยนค่าหนังสือเนี่ยเป็นเหมือนกับเป็น อี เอ็กซ์ พี ก็คือสามารถเอาหนังสือที่เราเก็บมานะครับ มาช่วยเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ให้กับคนใดคนหนึ่งได้อย่างนั้นเหรอ อ๋อ ก็คือสามารถเลือกคนมาเลยนะครับว่าใครที่เราอยากจะเป็นการเพิ่มเลเวลให้กับเขา อ๋อ อ่ะอันขอต้อนรับเด็กใหม่ก่อนเลย <laughs> ต้อนรับน้องใหม่ก่อนก็แล้วกันนะครับนั่นก็คือ from bread นะครับ เราก็ทำการเลือก from bread มาแล้วก็ start learning แล้วไงต่อ ก็คือรอใช่ไหม ก็คือรอจนกว่าคนคนนั้นเนี่ยที่เราเลือกเอาไว้นะครับ จะมาที่โรงเรียนแล้วก็มีการใช้หนังสือเนี่ยในการเพิ่มค่าความรู้นั่นเองนะครับ อ่ะแล้วก็ระหว่างรอนี้ไม้ครบยัง อ่ะครบแล้วก็ทำการสร้างจุดตกปลาเนี่ยเพิ่มเติมกันก่อนเลยนะครับ เพราะรู้สึกว่า สอง จุดเนี่ยจะไม่พอเสียแล้วนะครับ อ่ะทีนี้โรงเรียนโอ๊ะ งอตอนนี้นะครับโรงเรียนก็มีการใช้งานเอ๊ะ แล้วทำไมแผ่นผ้ามันขยับ <laughs> แผ่นแผ่นผ้ามีการขยับกันด้วยนะครับ อย่างนี้ก็ได้เหรอเนี่ย มันช่วยในการเรียนรู้เพิ่มขึ้น เหรอ สร้างจุดตกปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าทีนี้ก็แค่รอคนมาตกปลาแล้วเราก็ได้อาหารเพิ่มเติมกันเสียทีหนึ่งนะครับ แล้วก็การเรียนเป็นไงบ้าง ตอนนี้การเรียนก็ผ่านไปแล้วครึ่งหนึ่งนะครับ เอ้ยเรียนนานเหมือนกันนะ เออคือถ้าหากว่ามีการสร้างโรงเรียนเนี่ยมันได้ เอ็กซ์ พี เยอะใช่ไหมแต่ด้วยความที่ว่ามันจะเสียคนไปหนึ่งคนกันเลยหมายความว่าก็ต้องแบบมีคนงานเยอะระดับหนึ่งถึงจะสามารถสร้างได้กับตัวโรงเรียนกันได้นะครับอ่ะแล้วก็ระหว่างนี้เราก็ทำการออกเดินทางกันต่อเลยกันละกันนะครับคณะอุ๊ย เอ้ยเพิ่งเห็นว่ามีการบอกตำแหน่งนกด้วยอ้าวรออะไรอยู่ไปสิ <laughs> ออกเดินทางไปจับนกกันดีไม่ได้นะเพราะว่าพานกมาเลี้ยงนะครับพานกมาเลี้ยงจะได้แบบว่ามีการเก็บพลาสติกกับพวกอะไรเนี่ยให้กับเรานั่นเองนะครับอ่ะแล้วก็ระหว่างนี้เดี๋ยวขอทำการเก็บเรื่องเกี่ยวกับสาหร่ายไว้ก่อนเลยกันละกันนะครับยังเป็นสองลำแบบนี้อ่ะแล้วก็โรงเรียน โอ้นี่ครับตอนนี้อ่าเลคเชอร์หนึ่งศูนย์หนึ่งเนี่ยใกล้จะเรียนอ่าจบเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับเล่นเกมกันได้หนึ่งจออะไรไม่ใช่จอแผ่นภาพก็เลื่อนไปเลื่อนมาอยู่ได้ <laughs> โอเคทำการเรียนเสร็จเรียบร้อยกันแล้วนะครับแล้วเรามาดูที่ From Bread อ่ะนี่ครับจะเห็นว่าเรื่องเกี่ยวกับเกรด อี เอ็กซ์ พี เนี่ยตอนแรกมันจะเป็นศูนย์ใช่ไหมพอเรียนเสร็จปุ๊บขึ้นมาแบบ ห้าร้อย หรอ อันนี้ไม่แน่ใจว่าขึ้น ห้าร้อย หรือเปล่านะครับ แต่ตีประมาณว่ามันให้ประมาณ อ่า เอ็กซ์ พี อ่ะ ประมาณครึ่งหนึ่งกันละกันต่อการใช้หนังสือหนึ่งเล่มนะครับ ก็คือจากนี้ไปถ้าหากว่ามีการรับหนังสือมาปุ๊บ ผมก็จะให้แบบว่ามาช่วยในการเรียนกันอยู่เรื่อยๆ จะได้แบบว่าเพิ่ม เอ็กซ์ พี เนี่ย เพื่อเพิ่มความสามารถให้กับเหล่า drifter ของเรานะครับ อ่ะ ตอนนี้ก็ขอเก็บของแล้วก็เดินทางไปที่ อ่า บ้านนกกันเลย เดินทางมาถึงแล้วนะครับ และที่เซอร์ไพรส์ก็คือ มีร้านอาหาร restaurant ว้าว อ่ะไปก่อนเลย <laughs> อยู่ดีๆนกก็ไม่สนกันเลยทีเดียวครับ เพราะตรงนี้มีอาหารยังไงล่ะ โอเค ได้รับอาหารมากันแล้วนะครับ แล้วก็อีกลำหนึ่งก็ทำการสั่งไปเจ้าไปช่วยเจ้าตัวซีเกาอย่างนั้นเหรอ ซีมันมันนกแต่ละตัวชื่อต่างกันไหม ชื่อน่าจะแตกต่างกันนะครับ อย่างเช่นตัวเนี้ยชื่อว่าอ่าสเตบาสเตบาใช่ไหมอันนี้ก็มีชื่อว่าซีเอ้ยไม่ใช่ชื่อนี้อ่าชื่อสตีฟานอ๋ออันนี้ชื่อสตีฟานใช่ไหมส่วนตัวเก่าเราชื่อสเตบานเออชื่อคล้ายๆกันแฮะ <laughs> อ่าตอนนี้ก็อ่าส่งอ่าอ่าตอนนี้เรือก็มาแล้วนะครับ นี่ตอนนี้ก็มีการพายเรือมากันแล้ว จะได้ไปช่วยนกมาแล้วก็เจ้านกเนี่ยมันก็มีการกินข้าวก็จริงครับ แต่ว่าข้าวของมันน่ะมันเป็นแค่ปลาถังหนึ่งแถมหนึ่งถังเนี่ยเลี้ยงได้ตั้งสองตัวต่อวันด้วยซ้ำนะครับอ่ะตอนนี้สตีฟานก็มาอยู่ใน drifter อยู่ในเรือของเรากันแล้วนะครับ นี่ก็คือจะมีการไปบินเก็บนะครับเห็นไหมนกพวกเนี้ยมันก็จะแบบมีการไปบินอ่าไปเก็บเล่นกับพลาสติกพวกนี้โดยที่เราไม่จำเป็นต้องสั่งเก็บนะมันจะแบบเป็นการเก็บแบบ auto ให้กับเรานะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าพลาสติกเราเริ่มเยอะมาเราเริ่มเยอะเนี่ยเราก็สามารถทำการติ๊กได้ว่าไม่ให้มีการเก็บก็สามารถกำหนดกันได้เช่นกันนะครับ เป็นข้อดีของการเลี้ยงนกละเนอะแต่ก็ต้องมีการนำอะไรนะสละปลาบางส่วนเนี่ยมาทำถังปลาแบบนี้เพื่อที่จะเป็นอาหารของนกกันต่อไปนั่นเองนะครับอ่ะแล้วก็ระหว่างนี้ขอเก็บอาหารก่อนโอ้ได้อาหารมาเสียทีนะครับโอ้ยโอ้ยดีแฮะมียามีอาหารแล้วยังจะมียาด้วยแถมข้างบนมีเศษเหล็กอีกโอ้ที่นี่มันแดนสวรรค์ชัดๆเลยอ่ะงั้นก็ขอเก็บของกันก่อนนะครับ โอเคทำการเก็บของเสร็จเรียบร้อยกันแล้วนะครับ ทีนี้ก็ถึงเวลาออกเดินทางกันต่อได้เลยนะครับ เออความจริงจะยังเหลือเรื่องเกี่ยวกับการสำรวจตรงนี้นะ แต่ผมอ่ากดสำรวจไปละ คือคนงานไม่ยอมไป <laughs> งงดีเหมือนกันว่ากดสำรวจไปแล้ว แต่ว่าไม่มีใครแบบยอมมากันเสียทีเลยนะครับ ทั้งๆที่ก็แบบว่าไม่ได้งานยุ่งกันขนาดนั้นละมึงอ่ะแล้วก็ตอนนี้นะครับก็มีการตกปลาถึง สี่ จุดกันเลยนะ รู้สึกว่า สาม จุดเนี่ยจะไม่พอก็เลยแบบว่าสั่งตกปลากันแบบรัวๆกันเลยนะครับ แล้วก็ดูสิ สั่งทำการสำรวจไปแล้วนะ ก็ไม่มีใครมากันเลยนะครับ งั้นก็ปล่อยไปกันละกันสำหรับบริเวณเกาะเกาะนี้นะครับ อ่ะแล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือตอนนี้กำลังทำการ research big house กันอยู่นะครับ นั่นก็คือจะเป็นบ้านขั้นอัปเกรดขั้นต่อไปนั่นเองนะครับเป็นบ้านที่ขนาดเนี่ยน่าจะใหญ่โตที่สุดกันเลยนะครับ ความจริงก็น่าจะไซส์เดิมแต่ว่าอัปเกรดคุณภาพมากขึ้นนะครับ อ่ะตอนนี้ก็วิจัย big house เสร็จเรียบร้อยกันแล้ว แล้วก็แต้มเหลือใช่ไหมอ่ะงั้นก็ขอวิจัย อันนี้ด้วยไหม Architect Station อืม น่าสนใจนะครับ ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเหมือนกัน แต่ว่าขอวิจัยไว้ก่อนเลยก็แล้วกันนะ อ่ะ แล้วก็ทีนี้มาดูบ้านหน่อยสิ วู้ มันจะเป็นบ้านที่มีคลื่นน้ำ เอ๊ะ นี่คลื่นน้ำหรือหญ้าเนี่ย <laughs> ทุกคนช่วยบอกหน่อยว่า ตรงไอคอนตรงเนี้ย ข้างล่างนี่มันคือหญ้า หรือว่าเป็นพื้นน้ำก็พื้นทะเลก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ อ่ะ ซึ่งอันเนี้ยมันจะมีการใช้ของที่ค่อนข้างจะเยอะนะ ก็คือจะมีทั้ง floater อ่า เฟอร์นิเจอร์ แผ่นไม้ เชือก แล้วก็แผ่นเหล็กกันด้วยนะครับ แล้วก็จะมีการอัปเกรดค่าตกแต่งเนี่ย เพิ่มมาอีกสามอย่างนั้นเหรอ จากหกก็กลายมาเป็นเก้านะครับ อ่า แล้วก็ขั้นใหญ่ก็จากขั้นเก่าที่เป็นสิบสองเนี่ย ก็กลายเป็นสิบแปด อืม เก้ากับสิบแปดก็คือเท่าตัว อันเก่าคือหกกับสิบสองก็เท่าตัว อ๋อ ก็คือเรื่องเกี่ยวกับค่าความตกแต่งเนี่ย ก็จะมีการบวกเพิ่มไปตามปกตินั่นเองนะครับ แล้วก็น่าจะอัปเกรดได้ นี่ก็คือเป็นการใช้เฟอร์นิเจอร์สิบห้า กับแผ่นเหล็กอีกสองเนี่ย จากขั้นที่สองก็สามารถอัปเกรดเป็นขั้นที่สามกันได้นะครับ อ่ะ งั้นก็ขออัปเกรดหลังไหนว่างๆ อ้าว อ๋อ เดี๋ยวก่อนนะ ทุก ทุกบ้านมีคนหมดเลยเหรอ <laughs> เออ ผมเพิ่งเห็นว่าผมมีบ้านแบบมีคนครบทุกหลังกันเลยนะครับ อ่ะ งั้นก็ขอสร้างแบบเป็น duo cottage อย่างนั้นเหรอ อ่ะ ทำการสร้างที่หลังใหม่ตรงนี้กันเลย แบบว่าเมื่อกี้นี้เห็นเป็นบ้านสองชั้นกันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งการตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยมันใช้ของเยอะเหมือนกันนะ floater สี่ เฟอร์นิเจอร์ห้าสิบแปด โอเค ต้องเก็บเฟอร์นิเจอร์ละ <laughs> คือถ้ามีการสร้างบ้านเนี่ย ไอ้พวกเฟอร์นิเจอร์อ่ะมันใช้แบบเยอะมากๆกันเลยนะครับ อ่ะ แล้วก็ระหว่างนี้ก็ทำการออกเดินทางกันดีกว่านะครับ โอ้ ข้างหน้ามีโรงพยาบาลขอแวะกันหน่อยกันละกันนะครับ แล้วโดยรอบมีอะไรไหม โดยรอบก็แบบเป็นพวกเห็ด เออ เห็ดเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่เราสามารถทำการผลิตยาได้นะครับ แต่เป็นว่าตอนนี้เรามาเก็บเรื่องเกี่ยวกับตัวยากันก่อน โอ้ย เมาส์มันเลื่อนเร็ว <laughs> อ่า ตรงนี้ก็คือจะมีเรื่องเกี่ยวกับตัวยานะครับ แล้วก็มีเฟอร์นิเจอร์ด้วย อ่า ตอนนี้กำลังจะขยายบ้านเพิ่มเติมพอดีก็ถือโอกาสเก็บมากันหน่อยกันละกันนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าอยากจะให้แบบมันเป็นทางแบบเป็นสี่เหลี่ยมวนกันไปเลยเหมือนกันนะ อ่ะ ก็ทำการต่อทางมาแบบนี้ ส่วนหนึ่ง ส่วนที่สอง แล้วก็ตรงเนี้ยน่าจะประกบกันได้พอดีนะครับ กระโดดประกบกันได้แบบพอดีเด๊ะเลย อ่ะ แล้วก็คือทำการสร้างบ้านเนี่ยล้อมไปตามทางกันเรื่อยๆนะครับ เดินทางต่อมาถึงบริเวณ Mushroom Grove กันแล้วนะครับ เป็นเกาะเห็ดอย่างนั้นเหรอ ไหนดูซิ อ๋อ เรื่องเกี่ยวกับการเก็บเห็ดเนี่ยต้องใช้เครื่องมือในการเก็บกันด้วยนะครับ อ่ะ ก็ถือโอกาสไปเก็บมาทั้งไม้แล้วก็ตัวเห็ดกันเลยกันละกันนะครับ โอ้โห แล้วดูสิ เอ่อ อันเนี้ยไม่ใช่เห็ดโลกจริงละ เห็ดอะไรเนี่ย <laughs> เห็ดยักษ์กันเลยทีเดียวนะครับ ถ้าจะใหญ่โตกันขนาดนี้แล้วก็อ่ะก็ทำการส่งเรือไปเก็บถึงสองลำกันเลยนะครับ แน่นอนว่าสาหร่ายก็เดี๋ยวทำการสั่งเก็บกันด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็ตรงนี้มีไม้อย่างนั้นเหรอ โอ้มีไม้สองที่แล้วก็ไม่ต้องใช้เครื่องมือด้วยเหรอ เออ คือถ้าเป็นเกาะเนี่ยมันต้องมีการใช้เครื่องมือในการเก็บไม้ใช่ไหมครับ แต่ว่าสองเกาะนี้ไม่ต้องใช้เครื่องมือก็เก็บได้ โอ้แต่ว่าตอนนี้ station มาแล้วนะครับ ไหนดูซิ Architect Station ทำการวิจัยเรียบร้อยกันแล้วนะครับ อ่ะ แล้วก็ทีนี้เดี๋ยวผมขอตั้งวิจัยรอไว้ก่อนเลยกันละกันนะ ซึ่งทีเนี้ยอยากจะขอลองสร้างเจ้าสิ่งนี้กันนะครับ ก็คือเป็น solar panel ที่เราได้มีการเก็บมากันแล้วใช่ไหมงั้นก็ถือโอกาสสั่ง research ไว้ก่อนเลยนะครับ เพราะว่ามันใช้ research ตั้ง ยี่สิบ หน่วยอ่ะ คือมันใช้เยอะมากก็ถือโอกาสอ่าทำอย่างอื่นเนี่ย research รอไว้ก่อนเลย อ่ะ แล้วก็ทีนี้มาดูเรื่องเกี่ยวกับตัว Architect เหรอ อ๋อ อยู่ในหัวข้อนี้ โอ้ ใช้เฟอร์นิเจอร์เอาแล้ว <laughs> ใช้เฟอร์นิเจอร์ สิบห้า นะครับอ่ามี floater สี่ มีตัวไม้ สี่ แล้วก็เชือกอีกสองนะครับ ก็สามารถสร้างกันได้ แต่ว่าตรงนี้ไม่มีเฟอร์นิเจอร์ อ่ะ งั้นเก็บให้เรียบร้อยก่อน แล้วผมก็จะเดินทางไปบ้านสักหลังหนึ่งเนี่ย ก็น่าจะหาเฟอร์นิเจอร์ได้ไม่ยากกันอยู่แล้วนะครับ ขนเฟอร์นิเจอร์กลับมากันแล้วนะครับ ในที่สุดก็สามารถสร้างกันได้สักที โอ้ ขนาดแบบสามคูณสามกันด้วยอย่างนั้นเหรอ เอ่อ อ่ะสำหรับ Architect ก็เดี๋ยวสร้างไว้ที่ตำแหน่งตรงนี้กันแล้วกันนะครับ อยู่สายการ craft แล้วเนอะ แล้วเรามาดูกันว่าเจ้าสิ่งนี้เนี่ยมันจะสามารถใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับ คือมันบอกว่ามันจะเป็นการ unlock architect mode ออกมา ก็คือจะเป็นด้านล่างขวาตรงนี้นะครับ เราจะเห็นว่ามันจะมีรูปเครื่องมือของสถาปนิกอยู่ด้วย แต่ว่าจะไม่ต้องมีการสร้างตัว station ก่อนถึงสามารถใช้งานกันได้นะครับ ปอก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 โอ้โห ต่อค้อนนานไหมเพื่อน <laughs> คือเรื่องเกี่ยวกับตัวบ้านนะครับ ที่ผมสั่งสร้างไปตั้งนานเนี่ย ผ่านมาตั้งหลายวันเลยนะ ยังจะสร้างไม่เสร็จอีกเหรอ โอ้ยสร้างนานเกินไปแล้วสำหรับตัวบ้านดูโอนะครับ แต่ตอนนี้บ้านเดี่ยวก็สร้างเสร็จเรียบร้อยนะครับ ดูสิ มีการก่ออิฐก่อผนังสวยงามด้วยนะครับ เออ เจ๋งดีเหมือนกันแฮะ แต่ว่ามันคุ้มไหมเนี่ย <laughs> มันมันมันสร้างนานจะจัดกันเลยนะครับ ถ้าหากว่าต้องการคนแบบรีบๆเนี่ยไปสร้างแบบขั้นแรกๆไว้ก่อน แล้วก็ค่อยทำการอัปเกรดทีหลังเนี่ยจะ work กว่าเยอะกันเลยนะครับ อ่ะตอนนี้โอ้เรียกได้ว่ามีการสำรวจของเสร็จเรียบร้อย แล้วก็ตอนนี้จบวันที่ สามสิบห้า กันแล้วนะครับ ส่วนตัว Architect Station เนี่ยอีกแค่ครึ่งหนึ่งก็จะสร้างเสร็จกันแล้วนะครับโอ้ในที่สุดก็สร้าง Architect Station เสร็จเรียบร้อยนะครับ ในขณะที่บ้านดูโอเพิ่งจะเสร็จ <laughs> บ้านหลังนี้สร้างตั้งแต่เริ่มเนี่ยช้ามากๆกันเลยนะครับ แต่ก็ได้สิ่งก่อสร้างที่สวยงามมีระดับเนี่ยเพิ่มเข้ามากันแล้วนะครับ โอเคแล้วก็เอ๊ะ อ้าว อาหารปลาหมด <laughs> อาหารนกหมดนะครับ ทำไมอ่ะ สั่งสร้างไปแล้วนี่ อ๋อ เขายังไม่ได้มีการขนไปนะครับ คือตอนเนี้ยคนแบบ อ่า ถือว่าเห็นว่ามีเยอะใช่ไหมครับ สิบเอ็ด คนเนี่ย แต่ผมปรากฏว่าผมมีการสั่งจับปลาตั้งสี่ที่ มี scavenge สอง มีการ research อีก มีทำนู่นทำนี่อีก โอ้โห เรียกได้ว่า สิบเอ็ด คนเนี่ยไม่พอนะครับ แต่ตอนเนี้ยอาหารผมล้นแล้วนะครับ <laughs> แถมยังมีปลาอีกตั้ง ห้าสิบ กว่าตัวนะครับ ผมปรากฏว่าที่ตกปลาเนี่ยมีเยอะเกินไปนะครับ บวกกับว่าที่อะไรนะที่เอาขวดออกจากตัวปลาเนี่ยก็ดันมีแค่ที่เดียวด้วยนะครับ งั้นแสดงว่าต้องทำเจ้าสิ่งเนี่ยเพิ่มอีกหนึ่งจุดกันด้วยนะครับ เอ๊ะทำไม layout ฐานมัน มันดูแย่จังเลย <laughs> อ่ะ เดี๋ยวค่อยๆทำการแก้ไปกันละกันนะครับ แต่ตอนนี้มาดูสิ่งนี้กันดีกว่านะครับ นั่นก็คือตัว Architect Station ก็คือสามารถเปิดโหมดนี้ได้แล้วนะครับ มันคืออะไรอ่ะ โอ๊ะ อะไรอ่ะ Hold left shift to store construction ฮะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่าเราย้ายที่ได้หรอ โอ้ จริงดิ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอลองหน่อยสิ ถ้าหากว่าผมต้องการย้าย อ่า ผมย้ายคลังนะครับ ย้ายคลังไปตรงปลายตรงนู้น อ่ะ แล้วเราก็ย้ายตัวนี้ไว้ตรงนี้ อุ้ย เอ้ย ดีจังเลยอ่ะ ไม่จำเป็นต้องลบทิ้งครับ อ๋อ ว้าว นี่มันโหมดในฝัน <laughs> เป็นโหมดที่แบบว่าอะไรนะ ด้วยความที่ว่าทุกอย่างมันเป็นแพรใช่ไหมครับ ก็คือสามารถทำการย้ายตำแหน่งเนี่ยได้โดยที่เราไม่จำเป็นต้องรื้อทิ้งกันแล้วนะครับ ยกเว้นว่าจะทำการเอาออกจริงๆนะ เราก็สามารถใช้เจ้าสิ่งเนี่ยในการทำได้ เออ งั้นก็เดี๋ยวขอทำการเป็นตำแหน่งน้ำก่อนนี่ เอาจุดเก็บน้ำนะครับ มาสร้างเอาไว้ที่ด้านหน้าใกล้ๆฐาน แล้วก็เรือเนี่ยก็ย้ายมาอยู่แบบติดๆกัน โอ้ โอ้ยเป็นโหมดที่สะดวกสบายดีเหลือเกินนะครับ อ่ะ งานนี้เดี๋ยวผมก็ต้องมาใช้ในครั้งหน้า เอ้ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวผมจะไปใช้ในช่วงหลังไมค์นะครับ เนื่องจากว่าเป็นระบบที่ดีมาก <laughs> เดี๋ยวขอใช้ในช่วงหลังไมค์กันละกันนะครับ เพื่อที่จะไปแก้ไขเมืองของเราเนี่ยให้แบบเปลี่ยนไปแบบให้มันมีแบบมีความเป็นระเบียบเรียบร้อย มีการจัดสรรปันส่วนกันด้วยนะครับ อ่ะ แล้วก็ตอนนี้ผมกำลังจะพยายามย้อนกลับไปทางเก่านะครับ เพื่อที่จะไปรับตัวนกมา แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือรับคนมาเพิ่มกันด้วยนะครับ ตอนนี้เรามีการผลิตอาหารที่ดีมากขึ้นแล้ว ผลิตน้ำก็ดีอยู่แล้วด้วย งั้นก็ต้องทำการรับคนเพิ่ม เออ แบตหมด <laughs> แบตหมดกลางทางไม่เป็นไร รับคนเลยจ้า อันนี้ไม่รอกลางคืนเลยนะครับ ผมไปเลยเพราะว่าเรามีอาหารกับน้ำเยอะกันอยู่แล้ว แล้วก็ตรงนี้มีอะไรบ้าง คนนี้เป็นสาย craft ด้วยโอเคคนนี้ชอบการ craft แล้วก็มีความพละกำลังดีมีเรื่องเกี่ยวกับการทำของเหลวที่อาดีเหมือนกันด้วยนะครับอ่ะงั้นก็ไปรับคนมาเพิ่มเป็นคนที่สิบสองกันเลยกันละกันนะครับบ้านก็มีแล้วใช่ไหมแล้วก็อย่างหนึ่งคืออยากจะมีการย้ายตำแหน่งอะไรพวกเนี้ยผมก็สามารถใช้ Architect Mode เนี่ยในการย้ายกันได้ด้วยนะครับเอ้ยระบบอย่างเจ๋งอ่ะเออเป็นโหมดที่ดีมากกันเลยนะครับแล้วก็ Architect เนี่ยย้ายแม้กระทั่งตัวเองได้ด้วย <laughs> สามารถย้าย station ตัวเองกันได้ด้วยนะครับอ่ะแล้วก็ตอนนี้ขอต้อนรับนะครับ Float Well เข้าสู่เรือของเรากันแล้วนะครับจะได้มีแรงงานเพิ่มมาอีกคนหนึ่งนะครับยอดเยี่ยมมากอ่ะแล้วก็ทีนี้เดี๋ยวจะทำการเดินทางไปรับอีกคนดีไหม อืมรับอีกคนอย่างนั้นเหรอ อ่ะเดี๋ยวรับอีกคนหนึ่งด้วยเลยก็แล้วกันนะครับแล้วอีกคนหนึ่งมาแล้วก็จะไปรับนกตรงนู้นแต่ว่าอันนี้เดี๋ยวขอไปทำในช่วงหลังไมค์กันละกันนะครับเพราะผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยน่าจะมีแบบเหมือนเดิมอ่ะก็แค่รับคนมาเพิ่มแล้วก็จะมีการย้ายตำแหน่งของตัวเมืองของเรานะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะไปขอย้ายหลังไมค์แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันว่าในครั้งหน้าเนี่ยเมืองอาเรืออับปางของเราเนี่ยมันจะสวยงามมีการเป็นระเบียบเนี่ยมากขึ้นสักแค่ไหนก็สามารถรอติดตามกันได้เลยนะครับผมโอเคครับถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเรามาเจอกันใหม่ใน part ต่อไปโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ครับมาตาเน